บ้านนี้มีหมอก ตื่นขึ้นมามื้อนี้ มืดครึ้มค่ะทุกคน มาฟังเสียงนกคือเก่าค่ะ อากาศก็เย็นค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสอง องศาค่ะ มื้อนี้ก็มาซื้อของกินเหมือนเดิมค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้าค่ะ ไม่มีคนเลย เงียบดีแท้ๆค่ะ นี่ก็ไปซื้ออาหารมาแล้วค่ะ รีวิวให้ทุกคนเบิ่ง ไปยามเช้าค่ะ ได้อหย่างมาแน่ อันนี้ก็ผักแช่แข็งค่ะ ผักแช่แข็งนี่นี่แหละค่ะในรูปนี่แหละ แล้วก็นี่เบคอน อันนั้นก็ก็เลือด เลือดเขาปรุงมาแล้วนะนะ อันนี้อย่าง อันนี้ก็เนยค่ะ อันนั้นก็ของกินพระเอกนั่นแหละ อันนี้ก็คือ อย่างก็ฮอทดอกของยายเจิม ฮอทดอกไก่เพราะพระเอกไม่กิน อันนี้ก็แมกน้ำไอติมแซ่บๆค่ะยายเจิมชอบ เอาอันนี้จะไปเข้าตู้กันเด้อค่ะ เดี๋ยวรีวิวของสดแล้วของแห้งมาต่อนะคะ ก็เป็นอาหารแห้งค่ะ หรือว่าผลไม้ล่ะค่ะ ผลไม้ก็ขนมปังอะไรหมดเนี้ย แอปเปิ้ลกล้วย มื้อนี้กล้วยไอ้สุกค่ะ ทุกเทื่อสิคือซื้อเขียวๆมา แอปเปิ้ลอันนั้นก็กระดาษทิชชู่ เชิ้ตปอ เชิ้ตก็คือพอครัวค่ะ หมอดแอนเชิ้ต ไออาหารกับอิหยังก็กับครัว ทำอาหารได้กับครัวได้อิหยังนั่นล่ะ อันนี้ก็ถั่วลิสงไอ ใส่เกลือนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นหมี่ค่ะ หมี่ก็อันนั้นก็คือโคโคนัท ก็คือมะพร้าวมะเขือเทศ อันนี้ก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลแล้วก็แตงกวาแล้วก็ไส้กรอก อันนี้ดำๆของพระเอก ไอ้เจิ้มบอกกินหรอกค่ะ ของพระเอก อันนี้ก็ขนมนี่แหละเนี่ย เห็นบอก อันนี้ก็ขนมไอ้ไข่น้ำตาล โอ้แซ่บ อันนี้ก็ขนมปังค่ะ อันนี้ก็อร่อยอยู่หน่อยๆนะคะ ขนมนั่นแหละค่ะ นี่ก็มะเขือเทศแล้วก็ มัสตาร์ดค่ะ มัสตาร์ด เคชอัพ อันนี้ก็มะเขือทอดมะเขือเทศ อันนี้คือมัสตาร์ดเนาะค่ะ นี่ senap ภาษาสวีเดนเพิ่นเอิ้น นี่นะคะ แนวใดมื้อนี้ ไปตลาดมาแล้วก็พาทุกคนมาเบิ่งกัน บรรยากาศข้างนอกคือเก่าค่ะ มาดูดอกไม้อันนี้ ดอกทิวลิป สีเหลือง งามเนาะค่ะ ฟังเอาโลดค่ะทุกคน ต้องพากดอก เจิมจะพาทุกคนไปใส่ เจิมจะพาทุกคนไปเบิ่งอันนั้นค่ะทุกคน ไปเบิ่งบอนเปรี้ยวค่ะ ก่อนจะไปก็มาชมดอกไม้จักหน่อยก่อน ได้พาทุกคนไปไอ้ไอ้เบิ่งแม่น้ำหลายมื้อแล้วค่ะทุกคน ทะเลสาบพุ่น เดี๋ยวแดดแดดออกก็ค่อยไปเนาะค่ะ บอนเปรี้ยวก็อยู่ในป่าพุ่นล่ะพุ่นน่ะ เขียวพุ่นล่ะ ปลูกดอกไม้เมื่อวานนี่ ดอกแอปเปิลก็บานแล้วค่ะ จะเป็นหน่วยบ่เป็นตาดอกซั่นบ่ ดอกสวยๆมื้อนี้นะปีนี้ นางแบบบ่ได้มาเดินแบบเลยค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นทุกปีก็จะต้องมาเดินแบบ กับดอกไม้ เดินแบบก็จะต้องใส่ชุดไอ้งามๆแหน่น่ะนะค่ะ ถ้าอากาศดีเราสิพามาเดินแบบเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาเบิ่งนำกันเลยค่ะ บอนเปรี้ยวหรือว่าระบาระเบรูบับ ยายเจิมก็สิถ่ายเบิ่งทุกปีนั่นล่ะค่ะ หม้องนี้ ก็เต็มไปพู้นแล้วค่ะพู้น เพราะว่าแต่ก่อนยายเจิมปลูกขายค่ะ ก็เลยมีเต็ม แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไว้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู มันจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ยเห็นไหม อืมเก็บไว้เบิ่งยายเจิมก่อนเอาไปกินให้ทุกคนเบิ่งบ่ <laughs> ยายเจิมจะทำเอาไปเฮ็ดไอ้อิหยังก็ เอาไปทำของหวานกินก็ได้นะคะทุกคน ทำพายก็ได้ค่ะ ทำพายทำเป็นไอ้แล้ว ไอ้ บาลาเบแคมีหยังนั่นล่ะ กินทุกปีนั่นล่ะ เดี๋ยวยายเจิมสิไปทำให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวก่อน แต่มื้อนี้บ่ได้ทำให้เบิ่งดอกมื้อนี้มาเก็บให้เบิ่งซื่อๆค่ะ แล้วก็จะเอาไปกินให้ดูนำบ่เนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ งามๆนั่นน่ะ ใบเบิ่งดูพุ่นน่ะ ถ่ายฝั่งนี้ให้เบิ่งนำก่อนค่ะทุกคน บ่ค่อยได้ถ่ายฝั่งนี้จักเทื่อ พุ่น ผลไม้ป่าก็บ่อยู่ไกลดอกพุ่นอยู่ไว้พุ่นล่ะพุ่น เต็มอยู่พุ่นบลูเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง นี่ยายเจิมที่พาไปกินอันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นยังไงทุกคน สบายดีเนาะมากค่ะยายเจิมที่พามากินอันนี้ บอนเปรี้ยวหรือว่า เขาเรียกกันนั่นล่ะบอนเปรี้ยวนั่นล่ะบอนส้มนั่นล่ะค่ะทุกคนนี่แหละมามากินน้ำกันยายเจิมเฮ็ดเฮ็ดอีหยังทำเป็นน้ำไอ้ไอ้พริกเกลือค่ะพริกเกลือใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ ใส่เกลือ แล้วก็พริกป่นหน่อยนึงย่านเผ็ดค่ะทุกคน มาค่ะมากินน้ำกันเลย อืมยังไม่ได้ปอกเลยมีของหวานพร้อมเด้ของส้มก็มีของหวานพร้อม ที่ไปซื้อมาล่ะค่ะซื้อสี่อันกินไปแล้ว อันนึงพระเอกกินไปสองอันเหลืออันเดียวค่ะ นี่ปอกจังซี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ปอกแล้วข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย แม่เจิมคือบ่เอาใบออกเลยเดี๋ยวจะเอาใบออกค่ะ นี่ค่ะทุกคนเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัดใบออกก่อนนะคะใบกินไม่ได้นะคะ ใบอันนี้กินบ่ได้ มาค่ะมากินน้ำกันเลยแซ่บๆเลย บื้อแซ่บๆว่าซะ เปรี้ยว เปรี้ยวมากค่ะทุกคน อืม ลอกออกก็นี่ก่อนค่ะมันยังเป็นเสียนเสียนอยู่ ใครบ่เคยกินแก กินบักยมเหมือนได้ค่ะ เปรี้ยวดีแท้ๆเปรี้ยวจริงๆเลยค่ะทุกคน อันแกงใส่แกงก็ได้ ใส่แกงก็ใส่ต้มยำก็ได้ใส่แกงอันเฮ็ดก็ได้ ตำก็ได้นะคะทุกคนเนี่ย ตำก็แซ่บค่ะตำคือตำส้มมาละ อืม เปลือกก็เป็นจังซี่ค่ะเนี่ย ปอกออกมาเนี่ย อืม อืม เปรี้ยวดีเลย บอนเปรี้ยวมันจะเป็นเส้นๆข้างในนะคะทุกคน มันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ย เป็นใยก็เอิ้นใยเนาะ ใย ตอนนี้ยังอ่อนอยู่ แต่ถ้าแก่แล้วก็จะใยหลาย อืม พอแล้วเนาะ เดี๋ยวก็พอเลยค่ะทุกคน กินของหวานต่อ ป้ากินของเปรี้ยวกับของหวานมันเข้ากันบ่ล่ะ เข้าบ่เข้าก็กินรสเข้า กินให้คนเบิ่ง ได้เจิมค่ะ จะกินเขาจะต้องทำอย่างนี้กัดเอาเลยนั่นแหละเห็นบ่เนี่ย แต่มีดก็มีอยู่ ปาดก็ครึ่งก็ได้ แต่บ่ต้องปาดหรอกเนาะค่ะ กินโลด อืม บ่มีกระดาษทิชชู่ เอากระดาษทิชชู่ก่อน เอาชีวิตประจำวันของยายเจิมกับมีตำนี่แหละค่ะทุกคน อืม เฮ็ดไป ตามสไตล์ยายเจิมคือเก่านั่นล่ะ เนาะค่ะ คลิปยายเจิม ถ่ายวิวพาคนไปซื้อของแหน่อิหยังก็เอาลงให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ก็ บ่มีหยังเว้าให้ฟังดอก เรื่องของพระเอกนั่นนะ มีแต่เรื่องของยายเจิมหั่นล่ะใบอิหยังก็เรื่องอิหยังก็เรื่องอันนี้อันนี้อิหยังก็อิหยังก็ทุกคนก็สิรำคาญยายเจิม อะไรนะนะคะทุกคน ไอ้อย่าเพิ่งรำคาญยายเจิมนะ เป็นเพื่อนยายเจิมอยู่ตลอดไปนะคะทุกคน ไอ้ช่วงนี้ก็ที่บ่ยอดวิวก็บ่ค่อยมีขึ้นเป็นอันสูงอะนะ มีหน่อยๆนะ คือจะเบื่อยายเจิมบ่เด้นี่ มาเป็นกำลังใจยายเจิมหลายๆเด้อค่ะ ให้ยายเจิมมีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าคลิปยายเจิมก็อยู่บนบ้านแบบนี้แหละ ก็จะบอกตลอดว่ามาแล้วมาอยู่ที่นี่แล้วมันก็ไม่ได้ถ่ายเห็นพระเอกอะนะ เพิ่นก็อยากเห็นพระเอกกันล่ะค่ะทุกคน แต่ก็บ่ได้เห็นน่ะนะ เพราะว่าไม่มีว่าแบมแบมเลย ไปซื้อของมื้อนี้ก็แบบว่าไปตอนเช้าเพิ่นก็ไอ้ เพิ่นก็สิสลัวสลัวแหน่อหย่างจั่งซี้เพราะเพิ่นเป็นคนป่วยเนาะค่ะก็สิไปถ่ายเพิ่นก็บ่ได้แล้วเพิ่นสิ หายใจแรงอะนะค่ะทุกคน เพราะว่าน้อง เอฟ ซี ทางอเมริกาเพิ่นบอกว่า คุณตาหายใจแรงไหมคะคุณยายท่านคุณตาหายคุณตาหายใจแรงทุกวันนะคะ แต่ว่าจะแรงเยอะหรือแรงน้อยเท่านั้นแหละค่ะคุณตา เพราะคุณตาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เปลี่ยนนิสัยคุณตาไม่ได้หรอกค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ก็อยู่นำกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน ครอบครัวแต่ละทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน จะมาคุยแต่เรื่องสวยหรูมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ แต่ก็มีลิ้นกับฟันก็ต้องทะเลาะกันมั่ง อันนี้ก็นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นใบใหญ่ๆ ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวตอน midsommar midsommar คือว่ากลางฤดูร้อนยายเจิ้มก็จะมาต้มน้ำอันนี้ให้ทุกคนดูอีกนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไง midsommar ยังไม่ทำค่ะ midsommar คือภาษาสวีเดนนะคะทุกคน เพิ่นเอิ้นว่า midsommar ทุกคนก็จะ midsommar ก็มีหยังล่ะค่ะทุกคนก็เป็นในความสุขของไอเป็นความสุขของทุกคนที่หน้าร้อนกลางฤดูร้อนแล้วก็จะฉลองการกินนั่นแหละค่ะทุกคนประเพณี อยู่ที่นี่นะคะ ยายเจิ้มมาอยู่นานก็ไอ้ฉลองก็ฉลองสองคน กับบันพระเอกนั่นล่ะค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคน ที่มารับชมนั่นล่ะ เป็นยังไงยายเจิมเว้าอัน เรื่องเล่า หาสามีฝรั่งจังใด ได้แต่งงานแล้วก็ได้มาอยู่สวีเดนก็ ก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ ก็จะกันถ้าอยากให้เว้าก็เขียนมาเด้อเพราะว่าถ้าเว้ามันจะต้องเป็นทิปคลิปพุ่นล่ะค่อยสิจบ ถ้าบ่อยากฟังก็บ่อยากเว้าบ่ต้องฟังบ่อยากเว้าบ่อยากฟังดอกยายเจิมไม่ต้องพูดหรอก พอแล้วล่ะ เพราะว่าคุบคุยบ่อยแล้ว เอฟ ซี เก่ารู้แล้วละเขาสิว่าบ่เป็นหยังดอก เอฟ ซี เก่ารู้ เอฟ ซี ใหม่ก็ยังบ่ทันรู้ค่ะทุกคน มี เอฟ ซี ใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยกำลังใจก็ดีก็เข้ามา ก็ดีใจค่ะทุกคน เพราะว่ายายเจิมเป็นช่องเล็กๆค่ะ ช่องเล็กๆก็มีคนดูเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ประจำนั่นแหละค่ะ ที่ดูยายเจิม แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ก็บางครั้งก็แวะทักทายมา ถึงไม่ได้เขียนคอมเมนต์มาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปยายเจิมมาแล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าว่ายายเจิมดัดจริตเด้อเว้าสิล่ะ ขอให้คนทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะยายเจิมก็เป็นยายเจิมคือเก่า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.